ผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีกมีหรือไม่ พระเจ้ามิลินถามว่า ผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีกมีหรือไม่ พระนาคเสนตอบว่า คนบางจำพวกก็กลับมาเกิดอีก บางพวกก็ไม่กลับมาเกิดอีก พระเจ้ามิลินถามว่า ใครกลับมาเกิดอีก ใครไม่กลับมาเกิดอีก พระนาคเสนตอบว่า ผู้มีกิเลสยังกลับมาเกิด ส่วนผู้ไม่มีกิเลสไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว พระเจ้ามิลินถามว่า แล้วท่านล่ะ จะกลับมาเกิดอีกหรือไม่ พระนาคเสนตอบว่า ถ้าอาตมายังมีอุปาทานคือการยึดถืออยู่ ก็จะมาเกิดอีก ถ้าอาตมาไม่มีการยึดถือแล้ว ก็จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว พระเจ้ามิลินถามว่า เพราะอะไรผู้มีกิเลสจึงกลับมาเกิดอีกล่ะ พระนาคเสนตอบว่า เพราะกิเลสที่เป็นเหตุแห่งการเกิดยังมีอยู่ จึงยังต้องเกิดอยู่ พระเจ้ามิลินบอกว่า ขอท่านอุปมาด้วย พระนาคเสนตอบว่า กองไฟกองหนึ่ง ไฟนั้นได้ดับไปแล้ว แต่ยังมีฟืนยังมีน้ำมันอยู่ เมื่อลมพัดไฟจะติดขึ้นได้อีกหรือไม่ พระเจ้ามิลินตอบว่าติดได้ พระนาคเสนตอบว่าข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละ ผู้มีกิเลสแม้กายนี้ดับไปแล้ว แต่กิเลสตัณหายังมีอยู่ ย่อมเป็นเชื้อให้เกิดอีกในภพหน้า ส่วนผู้หมดเชื้อคือสิ้นกิเลสแล้ว แม้มีลมพัดแรงเพียงใด ก็ไม่มีไฟเกิดขึ้นอีก พระเจ้ามิลินตอบว่าได้โปรดอุปมาอีก พระนาคเสนบอกว่า คลื่นในทะเลเกิดขึ้นเพราะมีลมใช่หรือไม่ พระเจ้ามิลินบอกว่าใช่ พระนาคเสนตอบว่าหากไม่มีลม คลื่นทะเลจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ พระเจ้ามิลินตอบว่าหากยังมีลมอยู่ คลื่นย่อมไม่สงบ พระนาคเสนตอบว่า ผู้ยังมีกิเลสคือราคะโทสะโมหะ ย่อมถูกราคะตัณหาพัดให้เกิดอีกในภพใหม่ แต่ผู้สิ้นลมคือสิ้นกิเลสแล้ว ย่อมสงบนิ่งเหมือนทะเลที่ไม่มีคลื่น พระเจ้ามิลินบอกว่านิมนต์อุปมาอีก พระนาคเสนตอบว่าเมล็ดพืชที่ยังมีความชื้น หากตกลงในดินย่อมงอกงามขึ้นใหม่ได้หรือไม่ พระเจ้ามิลินตอบว่างอกได้ พระนาคเสนตอบว่าข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละ ผู้ยังมีกิเลสคือความยึดถือ ก็ย่อมงอกในภพใหม่อีก ส่วนพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้ว เหมือนเมล็ดที่แห้งสนิท ถึงโยนลงดินก็ไม่งอกเงยอีกต่อไป